เฮ้เฮ้ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook ด้วยนะคะ ก็ พอดีนาจะทำยำวุ้นเส้นน่ะนาก็เลยโอ้อัด Socialcam ดีกว่า นี่แหละพออยู่บ้านอยากอัด Socialcam ก็อัด Socialcam อะไรอย่างเงี้ย เออ พอไม่ได้อัดก็ไม่ได้อัด ไม่ได้อัดใช่ไหม ก็ จะยำวุ้นเส้นนะ แบบนึง จะยำวุ้นเส้นใช่ปะก็มี เอ่อ เดี๋ยวนาจะพูดเป็นภาษาสวีเดนนิดนึงด้วยนะคะว่าเพราะว่าเพื่อนๆเอ่อที่อยู่สวสวีที่อยู่สวีเดนเนี่ย request มาบอกว่าให้นาพูดภาษาสวีเดนนิดนึง เพื่อที่เขามาดูแล้วเขาก็จะเอาไปทำทานบ้างนะ ก็ อันนี้คือแหนม นะ แต่นาไม่รู้ว่าภาษาสวีเดนเรียกว่าอะไร อ่า Idag jag ska laga uh, Thailand Thailand sallad, men inte papayasallad, det är nötglassallad. Så det finns denna, jag vet inte på svenska. Du kan titta. Det man kan köpa i Thailand-affären eller man kan köpa i Kina i Halmstad om någon bor nära. Okej? Okay? Den, jag vet inte på svenska. อันนี้แตงนะคะ อันนั้น gurka แล้วก็ lök คือเอ่อหอมหอมแดง แล้วก็ citron เอ่อมะนาว chili เอ่อพริกนะคะ แล้วก็ vitlök กระเทียม เอ่อแล้วก็ Thailand persilja อันนี้เป็น เอ่อผักชีใช่ป่ะคะ เออ นี่ผักชีนะคะ ก็ เราก็จะมาเตรียมกันเลย เราก็จะมา ถ้าเกิดว่าเราจะหั่น เราก็หั่นอันนี้ก่อน แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวนางก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ แต่ถ้าต้มได้ก็โอเค Vi ska skära den. Se. Den man kan inte äta så man måste ta bort. เราต้องเอานี้ออกนะ เห็นปะคะ ก็จะเป็นแหนม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแหนมของเวียดนามนะคะ Den Den är inte från Thailand, det är från Vietnam. Eller Kina, jag vet inte. Ja, det är från Kina. อันนี้จากประเทศจีนนะ เราก็จะปอกออกมาใช่ไหม ทำไม มันเป็นนี้ เราก็จะปอกมาแล้วก็แกะ Det kan inte äta. Så du måste titta den, du ser. เห็นไหมคะ เราต้องแกะออก แกะออกไปเลย อืมแต่ยากนิดนึง Det är lite svårt om man tar bort den. แกะออกแบบนี้นะคะ เห็นป่ะ อันนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ เห็นป่ะ เอาออก พอเอาออกเสร็จปุ๊บ เราก็จะหั่น หั่นแบบนี้ จริงๆเราต้องไปเข้าเวฟก่อน เอ่อ man kan skära direkt eller man kan i uh, man kan ta den och lämna i ugnen eller nej, inte i ugnen, i mikro och man kan värma lite. Och sen vi kan skära. Men nu jag har inte värme än. Skära แบบนี้เราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เห็นปะคะ ทำไมมันมีอะไรเข้ามาตลอดเลยอะเออ แล้วก็จะหั่นแบบเป็นเล็กๆนะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย มันก็จะใส่ในจานนะ เราก็หั่นไปเรื่อยๆ อันนี้จะเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ นี่ด้วย เห็นนะ แล้วแต่นะคะว่าใครจะหั่นเล็กหั่นเยอะหั่นอะไรหั่นทำให้มันบางมันอะไรให้พอดีคำอะค่ะ แล้วแต่คนชอบอะค่ะ เห็นปะคะ มือล้างแล้วนะ มันจะนานไปเปล่าไม่รู้อะนี่สี่แล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวนาจะเบรกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีรอนาหั่นอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ นาก็จะหั่น vi, vi, jag, jag ska skära allting så vi ser sen. โอเคนะคะ ตอนนี้นาก็ได้หั่นเรียบร้อยแล้วก็มี เห็นปะคะ Nu jag har skälat ihop så det blir thai persilja, lök, gurka och denna som jag har visat är denna นะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มตำพริก คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรน้ำน้ำยำนะคะ Nu ska vi börja med uh, chili. Så om ni har denna så ni får använda. Om du har inte den så du skälar med kniv eller så. เอ่อเราก็จะเอาใส่ลงไปเลยนะคะ ก็จะมีพริกแล้วก็ vitlök ก็จะมีเอ่อ chili och vitlök นะคะ แค่สองอย่าง Bara chili och vitlök och vi kan börja med den. Så du kan se vad jag gjort.
ตำให้ละเอียดนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ถ้าเกิดว่าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ อันนี้นาต้มไอ้วุ้นเส้นไปด้วยนะคะ Uh, denna nudlar som vi ska göra sallad, så vi måste koka den. Du ser, jag har kokat. Men nu är inte färdigt än. เราก็ตำนี่นะคะ พอตำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย Vänta lite รอแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาเอ่อ เราก็จะเอาพริกเนี่ยออกมา Om ni behöver inte så mycket starkt så ni nu kan använda bara en chili. En chili och en vitlök. Den jag tror det är för mycket starkt. Men jag gillar starkt. น่าชอบเผ็ดๆนะ Jag tar ut, se. Och denna lemon. บีบใส่ลงไปเลย โอ้ย ทำไมเป็นอะไรอย่างนี้ตลอด บีบใส่ลงไปเลย Thailand sallad måste, måste ha liten stark, liten lime, liten salt och liten sugar. Eller อันนี้ผงชูรสนะคะ Den Thailand smak, jag vet inte vad heter den på svenska. Den, det Thailand kallar det ผงชูรส så man använder bara lite. Och sen den fish sauce อันนี้น้ำปลานะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่เยอะไปเปล่า เห็นปะคะ Smaka. Testa. Behöver mer lite. Behöver lite mer lime. สำหรับวุ้นเส้นที่เราต้มไปนะคะ เราก็ถ้ามันสุกแล้วก็เอาออกมาแล้วก็รอให้มันเย็น Denna nudelglas när färdigt, när man kokar färdigt så man måste vänta det slutar varm eller så.
อืม ก็ แล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย little little sugar เก้าแล้วว่าจะอัพให้ไหมเนี่ย แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะคะ อืม เดี๋ยวนาจะมา ผสมให้ดูว่าทำไงมากนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง So nu vi ska blanda allting tillsammans. ตอนนี้เราจะเอาทุกอย่างใส่รวมกันนะคะ Vi ska ta allting här in skål. ใส่ลงไปเลยปึ๊บ Men den vi väntar sen. อันนี้รอก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บ เอ่อ จริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องมี มะเขือเทศด้วยนะ แต่ว่านางไม่มีอ่ะ เออ ก็เลยมีแค่นี้ Egentligen man måste ha eh, eh, vad det är? Man kan ta morot eller tomato, men jag har inte. แล้วก็ใส่ลงไปเลย Så den som jag fick innan och tillsammans. Mm. Så. Och sen använder jag med den allting. Den också. Thai persilja. Så. Och notglas. แล้วก็คนนะคะ คนแบบนี้ สิบเอ็ดแล้วว่า ได้เปล่าไม่รู้ เห็นปะคะ แล้วก็ชิม อืม สุดยอดไปเลย พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะ เราก็จัดใส่จาน เดี๋ยวนะจัดใส่จานแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปลงให้ดูแล้วกันนะ เดคลอต ไปไปไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เห็นปะคะจัดใส่จานแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ นาไม่ได้ทานคนเดียวนะ เยอะมาก ไปเด้ ไปกินกันนะ บ๊ายบาย